สวัสดีครับ อีสานพ่อลูกมื้อนี้ อ่ากสิขอพาไปเที่ยวชมสวนเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับอ่าหลังจากที่ได้สูตรบำรุงต้นจากสวนลุงนิดในมื้อนั้นแล้ว ผมก็เลยสิพา แม่น้องนัดมาเฮ็ดลองเบิ่งนะครับอ่าก็บ่มีหยังหลายนะครับ แค่ทำความสะอาดอ่าโคนต้นกกไม้แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำแค่นั้นนะครับ อ่าคลิปนี้ก็สิมีทั้งเสียงพากย์และเสียงสดเด้อครับเด้อเพราะว่าสวนอยู่ข้างหมู่บ้านเขาเจ้านะครับเพิ่นกำลังใช้ใส่เครื่องเสียงกันเปิดเพลงร้องกันอยู่นะครับ เด็กน้อยหรือคนหนุ่มบ่รู้คือกันครับ อ่ากะสิอ่าเซฟๆไว้จักหน่อยนะครับกะกะพากันมาเฮ็ดได้สักพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าก็เพิ่งเซาเมื่อยอ่าก็เลยเพิ่งได้เปิดกล้องนะครับ
ทำความสะอาดโคนต้นก่อนล่ะครับ ทำความสะอาดโคนต้นก่อน อ่าทรงพุ่มของมันตกซื่อใดกะทำความสะอาด ซื่อนั่นล่ะครับฮอดซื่อนั่น เพราะว่า หม้องรอบข้างที่ใบมันนั่น หุ้มเงามันสุดนี่ เราสามารถใส่ได้ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นได้ โอ้แดดก็ร้อนเด้เบิ่งนี่ แดดร้อน ร้อนเบิดมื้อนะมื้อ
ส่วนแม่น้องนัดก็เฮ็ดอีกอยู่มุมหนึ่งนะครับทรงเฮ็ดเร็วซั่นดอกบ่ย้านเกี่ยวบาดมือจักเม็ดเด้นี่ อ้าวอันนี้ก็เป็นการรีภาพนะครับบ่แม่นเฮ็ดเร็วหยังดอก อันนี้ที่มา อ่าเสียบยอดนะครับ ฝากยอดไว้กกไม้ตั้งแต่อาทิตย์กว่ากับน้องโดนัทนั่นนะครับ เกือบสองอาทิตย์แล้วล่ะนี่ก็บ่ทันได้ตายนะครับก็ยังสิ อ่าคิดว่ายังสิปลงยอด ยังสิติดอยู่นะครับ คิดว่านะครับ อ่าเพราะว่ามันเป็นสีเขียวกันอยู่
แม่น้องนัด ทำความสะอาด ต้นลำไย ลำไยลำไย ต้นลิ้นจี่ครับ นี่แม่น้องนัดก็สางแปลนแล้ว ลำไยก็ต้นน้อยๆอยู่ แมงก็กินใบมัน แมงปีกแข็งแมงสางงอบวันทอง หลาย โชคอันนั้นแม่น้องนัดเตรียมใส่ปุ๋ยแล้วต้น แมงปีกแข็งมากินต้นนี้อ่ะ ใบสอยเบิดเลย บ่ได้ฉีดยาจักเทียบ่เคยฉีดยานะครับนี่ มันเลย ปงยอดมามันได้เป็นใบมันได้มันก็กินไปก่อน แมงปีกแข็งก็ได้ ใส่รอบๆโคนต้น หนึ่งเมตร ห่างจากทรงพุ่ม ไม่จำเป็นต้องไปใส่เหงามันนะครับวัดออกมาโหลดฟุตหนึ่ง ต้นน้อยๆอย่างสิ ใส่ เงาห่มมันนี่ละห่มตอนเที่ยงนะครับว่ามันห่มยามมื้อเช้ากับห่มยามมื้อแลง คันมันใส่ตอนห่มยามมื้อแลงก็พูนแล้วห่มมันฮอดพูน คันห่มตอนเที่ยงมันก็สิอยู่ว่างประมาณ บ่เกินหนึ่งเมตรครับตัวนี้ แม่น้องนัดก็หดกกไม้แล้วบัด ใส่ปุ๋ยแล้ว อันนี้ลิ้นจี่นะครับ
เอาสีมาไป
พุ่นน่ะอยู่ในสวนมีฮอดไก่ป่านะครับแล่นแตกสวดสวดอยู่ <laughs> อันนี้ก็บ่แม่นนะครับอันนี้ก็เป็นไก่เพิ่นนะครับเพราะว่า บ้านอยู่บ้านเขาเจ้าอยู่ติดหลังสวนไปเนี่ยอยู่ฝากป่าอันกล้วยไปนี่ครับมันเข้ามาหากินหาอยู่หากินอยู่นำหมู่นี้
เซาเมียก่อนครับเซาเมียก่อนฮ้อน โอ้แดดแห้ง มาเด้อมาเข้าโฮมเด้ออ้อ ฮ้อนปานนี้ แม่น้องนัดก็ คือทนแดดแต่บุ ไปกินหยังมาบุ กินน้ำปั่น แม่เล็กนี่ คือทรงอยู่ในแดดได้โดนนะ ได้ เครื่องทางแล้วเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ เหลืออีกสี่ข้อง อยู่ในบ้านก็ฮ้อนออกมาสวนก็ฮ้อน
แม่น้องโดนัทก็ หดละครับบัดที่นี้ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว หดก็ได้ใส่สายยางต่อมานะครับเมื่อกี้ ไป บักจกผมไปสับกันกับ ไปท่อน้ำหยดนะครับก็เลยได้ปิดก๊อกน้ำหยดไว้ เลยเปิดสายยางหดเอานะครับแล้วก็กับใส่บัว ไปตรงที่จุดที่ว่าเปิดน้ำบ่ได้ ปกติก็มีสปริงเกอร์นะครับน้ำหยด บ่แม่นสปริงเกอร์ครับขออภัยหลายเป็นไปน้ำหยดนะครับแต่ว่าหังเปิดบ่ได้เพราะว่าใจร้อนโพดก็เลยได้ใส่สายยางลากไปหดเอาจั่งซี้เลยเพราะว่าต้องการ ประหยัดเวลาลงไปอีกเพราะว่าต้อง กลับเข้าไปเฮ็ดงานอยู่บ้านอีกนะครับเพราะว่า สิใช้เวลาอยู่สวนนี่แค่ ประมาณสองชั่วโมงนะครับ เปิด น้ำสายยางรดเอาเลย เพื่อว่าจะละลายปุ๋ยให้ได้ดีก็น้ำหยดนะครับ นี่ก็เป็นบักลำไยเหี้ยนะครับ บักลำไยแบบว่าบ่ได้แต่งบ่ได้หยังมัน อ่า ต้นมันยังน้อยยังเล็กอยู่ บ่ตอนช่วงที่มันเป็นดอกบ่ได้เด็ดดอกออกนะครับ
ลำไยเหี่ย
เลยปล่อยลองเบิ่งว่ามันสิเป็นลูกเป็นหมากจั่งใดซั้นนะ
บ่ได้มา
ก็เลยมันก็เลยจับหมากแบบบ่กระต่อนกระแท่นไปแหน่นะครับ
บ่ได้มาสางหญ้าถางหญ้านะครับ
อ่า แล้วก็ทรงสีสิรกๆแหน่ เพราะว่าเฮ็ดมาบ่ทันได้ถึงแถวนี้นะครับ เฮ็ดไปทีละแถวสองแถวไป
รถเขาบ่ฮอดครับ
อ่า ทำความสะอาดโคนต้นนะครับ แล้วก็ ลำไย อ่า ตั้งอยู่เทิงโคกเทิงโนนนะครับ อ่า ยกพื้นให้เป็น อ่า รูปทรงขันงุ่มนะครับ งุ่มขันนี่แหละครับ เพื่อว่าตะกี้ อ่า ปลูกบักทุเรียนครับ ลองเอาทุเรียนมาปลูกลองเบิ่ง อ่า สิบห้าต้นนะครับ ตายเรียบหมดเลย บ่ยั้งเลย
มันเป็นโน่นบักทุเรียนเก่านะครับ
จากทุเรียนกลายเป็นทุเรศนะครับ
เพราะว่าปลูกทุเรียนหลายนะครับ
อ่าที่นี่ก็เลยเอา ลำไยมาปลูกตรงเนินตรงโคกนี่แหละครับแทนหมากทุเรียน
ปลูกปลูกบ่หลายหรอกครับแต่ว่าแต่ว่ามันหลายเนาะ ปลูก
เอาลำไยมาปลูกแทน
สิบห้าต้นสิบแปดต้น
อ่า กะ
เฮ็ดโคกก็
โตช้าครับใหญ่ช้านะครับมาปลูกเทิงโนนเทิงโคกนี่หมากลำไย
ลองมาแล้ว ปลูกทุเรียนมันหลายแล้วเอา ลำไยมาใส่แทนเลย
อ่า ซอมเบิ่งกับต้นอื่นที่ปลูกในพื้นที่ต่ำๆว่า
อันนี้ก็โคกบักทุเรียน
ก็สิฟ้าวรดน้ำก่อนล่ะครับ แดดร้อนๆล่ะครับ บ่
ใช่ก็หดแน่
บาง อ่า จุดที่มีสปริงเกอร์ก็บ่กล้าเปิดสปริงเกอร์ครับ เพราะว่าแดดร้อนๆแล้ว อ่า น้ำมันอาจจะร้อนแล้วไปลวก อ่า แสง อาทิตย์แสงตะเว็นแก่ๆนี่มันอาจสิเฮ็ดให้น้ำเย็นกลายเป็นน้ำร้อนลวกต้นไม้เราได้นะครับ
หน้าแล้งสิมา หน้าแล้งสิมานี่ก็ว่าสิ
ก็เลยได้ใช้ แบบ อ่า น้ำหยดหรือว่าสายยางนี่ฉีดใส่เอานะครับบ่ใส่
เรียนบักลิ้นจี่ครับ เมื่อกี้ลิ้นจี่นอพ่อหนึ่งอันนี้ลิ้นจี่
สปริงเกอร์ อันนี้มาเบิ่งต้นบักลิ้นจี่ครับ เป็นลิ้นจี่ อ่า
อ่าลิ้นจี่จักรพรรดิ
จักรพรรดิ ต้นสุดท้ายนะครับ ที่จงไว้เป็น อ่า อนุสรณ์ <laughs> ว่าซั่นก็ว่าได้ครับ เพราะว่า
เอ่อ
ทั้งหมดมีอยู่สิบสี่ต้น แต่ว่า
บ้องไอ้
บ่ออกลูกจักเที่ยครับ
กลางต้นมา
สามปีสี่ปีละสี่ปีแล้วบ่ออกลูกเลย
ออกอยู่สิบสี่ต้นครับ
เลย
จักรพรรดิ
ให้เพิ่นมาตัดออกไปถิ่มหมดแล้วจงไว้ต้นเดียวไว้เบิ่ง
ต้นเดียวบ่เป็นหมากจักต้น แต่ว่า ของ นอพ่อหนึ่งเป็นหมากเบิดซุต้นต้นน้อย
อ่า ต่างหน้านะครับ ไว้ พอได้เบิ่งได้แยง แต่ว่าบ่ออกหมากจักเที่ย
แทงยอดมาเลย
อ่า ส่วนต้นอื่นที่เป็นพันธุ์
จงดอก
ที่ว่าพันธุ์ปลูก
ว่าเป็น
อ่า ภาคอีสานได้นะครับ คือนอพ่อหนึ่งนั่น อ่า
อันก็เลยจงไว้เป็นลิ้นจี่นะครับ
ก็ออกหมากออกลูกทุกต้นนะครับ
ต้นเดียวนะ
ออกทุกต้น
จีจักรพรรดิ
อ่า ออกหมดแล้วทุกต้นบ่ว่าต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับ
ทุเรียนเนาะ
ต้นน้อยๆก็เป็นดอกมา
ที่
แต่ว่าหั้งเด็ดดอกมันออก
นคร
เพราะว่าคันต้นน้อยนี่คันไปปล่อยเอาหมากมันต้นมันสิรั้งนะครับ
เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งสังเกต ใบสีมันๆเหลี่ยมๆใบเรียวๆนะครับ
ก็เลย กะว่าให้มันใหญ่ก่อนจั่งสิเอา อ่าลูกเอาดอกเอาดอกเอาลูกนะครับ สิพาไปเบิ่ง
เหลี่ยม
อันนี้เป็นนอพ่อหนึ่งครับนอพ่อหนึ่งนี่สิใบใหญ่ครับสิบ่ใบเรียวน้อยอ่าความเหลี่ยมความหยังของ
นอพ่อหนึ่งนะครับ สากก็
อ่าใบนี่ก็สิบ่คืออ่า
สิบ่มันหนามันสิบ่มันก็
แดงจักรพรรดินะครับบ่คือของจักรพรรดิจักรพรรดินี่สิ
คือจักรพรรดิ
เรียวน้อยกว่าส่วนนอพ่อหนึ่งนี่สิใบใหญ่แล้วก็
ใบมันสิ หนาใหญ่ก็นะครับ
เป็นเฮาเอามือไปจับเบิ่งสิเป็นหยาๆนะครับเป็นสากๆหลายกว่า
หนาใบจะมัน นี่หนาใบจะ
จักรพรรดินะครับ
กับมันคือกันครับแต่ว่ามันบ่ถึงกับเหลี่ยม
ครับใบจะใหญ่เนี่ย
ยิบอ่า แสงหลายคือ
ทรงใหญ่ บ่บ่ใบเรียวบ่ใบน้อยแล้วก็ความเหลี่ยมสะท้อนแสงของแสงอาทิตย์มากระทบใบมันนี่สิสิน้อยกว่าครับสิน้อยกว่า
นี่ขึ้น
จักรพรรดิ
อย่าไปว่ากลับบ้านมัน
หาก็สิได้ ย้ายหม้องแล้วเด้อครับเด้อบัดนี้ออกไปทางหน้าสวนละ
สิกลับบ้าน
เพราะว่าใกล้สิได้เวลากลับบ้านแล้วก็สิเร่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้มันเสร็จครับ
เดี๋ยว เริ่มเทียงหัวแล้ว
ตะเว็น
เล่นตรง
ก็ตรงหัวแล้วเที่ยงพอดีครับเที่ยงสามนาที
พามาเบิ่งบักสีดาครับ บักสีดาพ่อห่อแล้วนะครับ
เออ ต้องห่อ
คันห่อก็ได้ขาย
กัน
คันบ่ห่อก็เป็นจังซี่ล่ะครับนี่ เสียถิ่ม คือ วันทองมาไข่แล้วก็บ่ได้นั่นเลยบ่ได้แต่งกิ่งบ่ได้ห่อครับปีนี้เบิดปีบ่ได้ขายเลยสีดาปกติทุกปีสองปีสามปีมันนี่ก็ ห่อขายประจำนะครับเฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดผู้เดียวส่วนมากสิแม่น้องโดนัทสิบ่ให้เขาให้ออกมาสวนนะครับ มีแต่ผมออกมาเฮ็ด โดนๆแม่น้องโดนัทสิมาซอยเที่ยนึง จังค่อยได้ นี่นะครับ สีดา หรือฝรั่งนี่นะครับ บ่ได้แต่งกิ่งแต่งต้นมันขึ้นสูง เป็นหมากรกครับ หมากแล้วก็เหี่ยวแห้งตาย นี่นะครับ ลูกนี้มันรอดได้ยังไงนี่ รอดจากแมงได้ยังไงนะครับ แห้งเหี่ยวตายเบิดบ่มีเวลาห่อครับ กล้วยก็ล้มระเนระนาด ฝนตกลมมายามใดก็ล้มหัก หมากยังอ่อนๆอยู่ ป้า กล้วยล้มมานี่ แล้วเบิ่งในเหลียงหุยๆครึ่งหนึงแล้ว เห็นแล้วเตี่ย เอาไปให้ไก่บ่เอาไปให้ลุงพันธุ์ให้ไก่บ่ ล้ม ต้นกล้วยบ่ทันแก่แล้วล้มหัก เวลาสิสางออกก็บ่มี มื้ออื่นก็สิให้ปุ๋ยต้นบักลิ้นจี่พร้อมนี่ครับ แต่ว่าส่วนที่ ส่วนที่ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดก็ อยู่พี่หก ส่วนที่บ่ทันได้ทำความสะอาด อ่าโค่นต้นมันเพื่อว่าสิได้ ใส่ปุ๋ย ให้อาหารทางรากมัน ตัวนี้ปีเมื่อกี้เป็นหมากดกครับปีนี้บ่ได้ตอนนะครับผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็บ่มีพันธุ์แล้วเด้อครับ บ่ได้ตอนแล้วเพราะว่าขั้นตอน ที่ตอน ปีกายปีกายที่เฮือปีกายได้เนาะตอนตอนแล้ว พอจะตัดกิ่งตอนออก เอาไปชำ อ่ามันผัดบ่เป็นหมากไหมครับบ่จับดอกเลย ประมาณหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกหกต้นนะครับ บ่เป็นหมากแก้ต้นเลยที่ตัดกิ่งตอนออก ปีนี้ก็เลยว่าสิบ่ตอน ปีนี้บ่ตอนนะครับผู้ใดอยากได้กิ่งพันธุ์ตอนก็บ่มีแล้วนะครับ อันที่เหลือบ่กี่กิ่งนะครับประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดกิ่งผมก็เลยปลูกส่วนทั้งพูนเบิดแล้ว ส่วนข้างใน พักยกรอบที่สองครับ อ่าแดดร้อนแห้ง ก็สิพากันเซาซะก่อนละมื้อหลังจังสิเฮ็ดใหม่นะครับแดดมันร้อนก็สิกลับเข้าบ้านนะครับเด้อบัดที่นี้ ก็สิได้ ลาท่านผู้ชมไป เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ